กลางวันแสกๆอาทิตย์ส่องแสงถ้าทางของพระเจ้าสองคนไม่ใจนะพวกเจ้าทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่นะ เจ้าพูดซะหน่อย เย่ชิงอี เจ้าเป็นคนมีความสามารถในการฝึกวรยุทธ์ทั้งยังเป็นคนซื่อสัตย์ข้าชื่นชมเจ้ามาก มีอะไรลำบากให้มาหาข้ากำชับลงไป ต่อไปในสำนักกวางขาว เย่ชิงอี อยู่ใต้การดูแลของข้า เพคะ
ฮะ เจ้าคนลามกนี่ก็เฮ้ย ก็
พี่เย่ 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 ได้ยินมาว่าท่านบาดเจ็บ ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่
ไม่เป็นไรข้าจะบาดเจ็บได้อย่างไรกันเล่าฮะ
เจ้า จิ้นจู่ผู้นั้นบอกว่าจะดูแลท่านไม่ใช่เหรอ นางดูแลท่านเช่นนี้หรอกเหรอ ข้าจะบอกท่านให้นะ นางน่ะชอบที่ท่านหล่อเหลา สง่างาม มีความสามารถ แต่นางไม่ได้ชอบท่านจากใจจริงเลย
ไปฟังใครที่ไหนเล่ามานั่นมันเรื่องเลวไหลทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีเงา ท่านตายแล้ว ไม่มีเงาแล้ว เงาของท่านล่ะ เงาล่ะ เงาอยู่ไหน พี่เย่ข้าหาเงาท่านไม่เจอ
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะเจ้าฟังข้าพูดก่อนนะแต่เจ้าจำที่อาจารย์เคยพูดได้ไหมกับพวกเจ้าอ่ะช่วงเวลาที่สำคัญของจอมยุทธอนาพิภพจะผ่านไปสู่น้ำพุวิญญาณเงาจะหายไปข้าน่าจะทำสำเร็จแล้วล่ะนะ
พี่เย่ อย่างนั้นก็รีบทะลวงเข้าสู่อาณาน้ำพุวิญญาณในทะเลจิตใต้สำนึกของท่านเถอะ
ได้เลย
ได้สิ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
ได้ อืม
พี่เย่ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวข้าค่อยอธิบายกับท่านแล้วกันนะ พี่เย่ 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 ข้าจะถ่ายทอดพลังให้ท่านก่อนนะ
กินข้าวกันกินข้าวกินข้าวอ่ะ โอ้
ฮะ
พวกเจ้าสองคนกลางวันแสกๆอาทิตย์ส่องแสงถ้าทางของพวกเจ้าสองคนไม่ใจนะพวกเจ้าทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่นะ
โอ้ย
ลี่จินแล้วแค่เร่งตีเหล็กตอนร้อนน่ะ
อะไรนะ
ลี่จินเจ้าฟังข้าก่อนข้าจะค่อยๆอธิบายให้ฟัง
หุบปากไปเลย เจ้ามันเดรัจฉานคนชั่วหน้าไม่อาย
ไม่ฟังเลย
เสี่ยวจินบอกข้ามาว่าเขาบังคับเจ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่เจ้าข้า
อย่างนั้นเจ้าก็ต้องข่มเหงนางเย่ชิงหวี ข้าจะเอามันโถฆ่าเจ้า
ว้ายได้เถอะ